ยิ่งตัวเบคอนมันอยู่นานเนี่ย มันก็ยิ่งกลายร่างนะครับซึ่งเบคอนมีทั้งหมดสามร่างนะครับ แล้วถ้ามันถึงร่างสุดท้ายได้เนี่ย ผมอาจจะต้องสู้กับบอสในด่านที่สามในในใน episode ที่สามนะ ซึ่งไม่เอานะ ไม่เอานะ มันน่าจะมีนะฮะแต่เสียงดังมากนะ เสียงเป็นระฆังแบบปึ๊บปึ๊บถ้าเกิดว่าน้องๆไม่ได้ยินแสดงว่าผมลืมเอาเพลงออกอีกแล้ว เอางี้ เอางี้ผมจะขึ้นไปดูก่อนนะครับโอเคขอดูหน่อย มันอยู่ไหนวะ โอเคล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ในป่า แน่นอน เพราะว่าเรามองด้วยตาไม่เห็น เอ่อ คือผมจะทำแบบว่าเป็นอันนี้ด้วยวันเนี้ย ผมกะว่าจะทำเป็นที่บินนะครับ เพราะว่าอย่างที่น้องๆเห็นว่าผมมี glider นะครับ เพราะงั้นแล้วการที่ผมมีแบบว่าที่บิน
สักวันหนึ่งไผ่พวกนี้มันจะหมดป่า
จากฐาน ออกไปข้างนอกจะดีกว่า เอาประมาณนี้โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บสูงหน่อยแล้วกัน สูงไม่สูงว่าผมเล่นเอาสไม้งงเลยเอ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้ตะกี้มันคือใต้บ้านกูเนี่ยกูตลกเลยนะถ้ามันใต้บ้านเนี่ยโอ้ใต้บ้านนี่กูไม่ขำด้วยเลยนะเนี่ย โอเคเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นแพลตฟอร์มเอาไว้โดดลงแล้วกันนะครับโอเคดูดีมากนะครับแบบนี้แหละที่พี่ชอบไอ้น้อง ข้างล่างเท่าที่ดูนะ เอ่อมันไม่ได้อยู่แถวนี้เว้ยแต่ว่ามันได้ยินเสียงชัดมากเป็นเสียงแบบเสียงเลือดอะ อย่างเงี้ย แสดงว่าแบบ กูเริ่มมั่นใจแล้วมันอยู่ใต้บ้าน อยู่ใต้บ้านวะนี่ระหว่างนี้ขอไปนู่นแป๊บนึงมันมีอันนี้ให้ขุดอ๋อแถวนี้มันไม่มีพาราทงพาราไซอะไรอะไรนะฮะซึ่งนะครับ มันจะลงอีกแล้วใช่ไหมเสียงระเบิดใช่ครับใช่ใช่ใช่เห็นปะ ใช่ละโอเคตรงนั้นมีพาราไซอยู่แต่มันอยู่ใต้ดินเว้ยแล้วทำไมถึงเป็นเสียงระเบิดเพราะว่าเอ่อเพราะว่ามันเป็นไอตัวนั้นเว้ยมันเป็นไอตัว carrier นะครับถ้าเกิดว่าน้องๆดูmod review ผมนะมันจะมี carrier ประเภทแบบว่าตัวใหญ่ที่มันเกิดเองได้นะครับมันจะเกิดในในถ้ำได้นะครับซึ่งไอตัวที่เกิดแบบนี้ มาโอเคซึ่งไอตัวที่เกิดแบบนี้เนี่ยมันจะ เอ่อระเบิดออกนะเวลาที่มันเจอศัตรูหรือว่าเจอแบบสลามที่มันอยากจะวิ่งหน้าหายละไม่ได้เตรียม อย่างนี้เลยแล้วกันไป กลับอย่างนี้เลยฮะไม่ไม่มีวิธีอื่นที่จะดีกว่านี้ละ เสียงอะไรอะ โอเคผมไม่อยากเสียงอะไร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  เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย
ทำไมผมไม่ตัดไม้
น้ำบอ อยู่ในน้ำบอสู โอ้ โอ้โหหนีนอนแล้วโอเคไม่ทำคุยแล้วนะแต่ผมจะทำ anvil ก่อนนะครับเพราะว่าผมเออ anvil ละเอ่อนี้แล้วกันหลังจากนั้นผมทำ pouch เนี่ย pouch แบบนี้ ครับ เออ ได้อยู่มาทำได้ทำได้ เอ่อเงินยังไม่พอ เยี่ยมจำได้ว่าตรงนี้นะฮะเออน่าจะมีมีหรือเปล่า คือถ้าไม่มีก็จะไม่โดดลงไปไงจะได้ไม่ต้องบินขึ้นมาใหม่ เอออันนั้นอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นดูเป็นต้นนะฮะนั่น cobweb เยอะไปนู่นเลยยังไม่รู้เลยมันคืออะไรบินมาเฉยเลยเนี่ยเออคืออะไรวะเป็นเหมือนไม้เก่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยฮะ safe house นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปทำอะไรให้ดูนะสวยงามผมจะทำการตีบวกตีเบลใช้เลเวลหรือเปล่าใช้ครับแต่ว่ามีเลเวลเยอะอยู่นะครับหนึ่งสองสามไปครับเราก็จะมีสามสล็อตนะฮะตอนนี้นะซึ่งถ้าเกิดว่าผมใส่กลับเข้าไปปุ๊บนี่ไงใส่เพิ่มนะ มาด้วยนะครับก็ดี อู้สบายนะครับถือว่า part นี้ทำได้ดีพอสมควรเออใช่เว้ยผมคิดอยู่ว่า ควรจะอยู่ใต้บ้านละจริง คือถึงแม้ว่ามันอาจจะดูแบบ เอ่อวุ่นวายหรือว่ามันอาจจะดูอันตรายนะแต่ยังไง
นี่ไง
ผมมองว่า มันไม่โอเคนะถ้าเกิดว่าเราจะทำใต้บ้านเอาไว้เนี่ยแบบว่า
มีอยู่จริงด้วย
มี monster นะครับถ้างั้นเราพยายาม
แล้วก็ stone เพียบเลย
ทราบ ผมทราบ
อืม
อาโย
นี่
อาโยอาโย โอเคฮะ แล้วก็มีอะไรที่สวยมากเลยนะคือตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบว่าเป็น pond เฉยๆเว้ยเออบ่อน้ำเฉยๆแต่ว่าพอมันมีแบบพื้นที่ด้านบนมาเกิดทำให้แบบว่ามันดูเหมือนกับว่าเป็นถ้ำใต้น้ำผมชอบนะครับผมก็ดูตรงก็คือชอบแหละก็ดีฮะมีพื้นที่สวยๆบ้างใช่แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมอยากทำไว้ก็คือเทอร์โมมิเตอร์นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับเทอร์โมมิเตอร์นะฮะนี่เลยเพราะว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจะบอกเราได้นะครับว่าพื้นที่ในบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะลองบินออกไปหา redstone ดูนะครับคิดว่านะถ้าไม่มี redstone ข้างนอกก็ เอ่อไม่รู้สิอาจจะหา diamond หาอะไรอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวรอบนี้บินไปทางนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองหา diamond แล้วกันไปโอเค เอ่อไปครับเผื่อจะมีอะไรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูโซนที่เผาด้วย
เผาเลย
dungeon
เฮ้ย
นะครับ
เผา iron ไป
ไม่ได้อะผมไม่เข้าใจเหมือนกันเอ่ออันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นเป็น
ส่วนเพชรสองอันนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไป craft ดาบนะ
ดาบเป็นสุสานไม่รู้เลยว่าสุสานนี่จะ spawn ตัวอะไรบ้างเปล่า โอเค let me see ขอดูหน่อยครับเอ่อ โอเคอันนั้นเป็นกับดักแน่นอนเอ่อตะกี้ตอนมองลงมาผมตาดีแล้วก็เห็นอันนี้เลยเอ่อ redstone จริงด้วยนะครับผมก็ตั้งใจวางตรงนี้ด้วยมั้งดูไม่ออกเหมือนกันเอ่ออันนั้นมีกล่องอะไรนะ อันนี้แน่นอนนะฮะเป็นกับดัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อไม่ใช่ว่ะเป็นโซนอู้เยี่ยมฮะมีเว็บแล้วก็มี ตัว
Watermelon
โอเคผมว่าต้องกลับแล้วแหละเฮ้ยมันไม่ใช่กลางวันนะมันมันเป็นกลางคืนนะโอเคอันนี้คือตกเป็นกับโอเคโอเค
เอาอยู่นี่ เก็บ seed เก็บ
ทันไหมเนี่ยไม่ทันโอเค ทันแหละทันแหละ
เงินอะไรอัดบล็อกได้มั้ง
ทันแหละ
watermelon พวกนี้อัดบล็อกได้
เอาเร็ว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 
ทำไมไม่โตสักทีล่ะ
เร็วเร็วเร็วทางนี้ เอ่อต่อได้ต่อได้ต่อได้โอเค ต่อต่อโอเคฮะยาวไปยาวไปยาวไปอันนี้น่าจะไม่ตกน้ำน่าจะตกน้ำเพราะว่า
แล้วเอาถ่านไปเผาโปเตโต้
เรามี โอเคสวยครับงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่านสองอัน
เรียบร้อยโอเคแหละนิดนึงอันนี้ก็จะเป็น
ขอถ่านสองอัน อันเดียวพอ
นิดนึง ตอนนี้มันเริ่มเย็นนะครับไอ้ตรงที่กลมๆด้านล่างผมมันน่าจะเป็นฟ้าอ่อนๆน่าจะไปกว่านี้น่าจะเย็นเข้าไปอีกนะครับโอเคมาเท่าที่ดูทรงแล้วเนี่ยวันนี้นะถ้าบอสไปแบบ ผ่านมาแบบอ้วนเยี่ยมแบบว่า
อืม
ตัวเดียวพอเลยวันนี้นะเดี๋ยวผมจะทำแบบว่าเป็นแพลตฟอร์ม
จะงงว่าผมกำลังทำอะไรก็คือผมต้องการทำเป็นกองไฟครับผม
มันเยอะ เออนี่เลยนะครับแต่ว่าแวะตรงกลางๆ
เผาอาหารแบบ
เพื่อแบบดัก
ที่ว่าผมไม่ต้องเปลืองอ่ะ
ไปนะแล้วต่อไปถ้ามีปืนก็แบบว่าซุ่มโจมตีจากตัวนี้ได้นะครับเอองามบอกเลยพี่โคตรชอบไอเดียเนี่ยนะ
เฮ้ยเจ๋ง
โอ๊ย โอ้ยหน้าแตก เอาธนูได้แล้วต่อไปถ้ามีปืนก็แบบว่าซุ่มโจมตีจากตรงนี้ได้นะครับเอองามบอกเลยพี่โคตรชอบไอเดียเนี่ยนะโอ้ย Enderman Enderman โอ้ย
ผมก็สามารถเผาอะไรก็ได้บนนี้
โอ้ยหน้าแตกแบบว่ากระจายเพลงหล่นแบบ เจ้านะเจ้า ตรงนี้ แล้วก็โดด ปึ๊บโอเคสวยลำบากโอเคครับแบบนี้มาเราจะซุ่มยิงสักตัวหนึ่งอ่ะอันนี้ก็สูงพอให้ monster แบบว่าไม่ยิงหน้าเรานะครับแล้วก็ยังสูงพอให้แบบว่าเรายิงมัน
เอาเฮ้ย เอา
นะครับมันยิงได้เลย
ไอโอกะหายไปไหน
ระวังแต่ว่าผมทำมานี่ไว้แล้วผมทำในตัวแพลตฟอร์มไว้แล้วแล้วก็ติด
เอเลนไอโอกะหายไปไหน
มาเดี๋ยวที่ยังเช้าแบบ ไม่ทันเลยฮะแต่ว่าร้านจะเป็น
ถามนี่จะบุ้ยใส่โอกะอ๋ออยู่นี่
เออ
อีโอกะ
เยอะๆนะฮะแล้วมันแบบถ้ามันมีโอกาส
เอ็งเข้ามาทำอะไรในแปลงสวน
ด้วย ก็จะ
นี่ทำบ้านให้เออทำบ้านให้
มีอะไรทั้งสิ้นนะครับโอเคทองแล้วทองน่าจะเป็นไม้เก็บ ครับมา แม่โอ้ย come on come on come on son come on มาไม้นี้ น่าจะได้เอ่อ เอ่อ หนึ่งสองสาม มาดิมาดิพี่โคตรใจน้องพี่อะโคตรกล้าที่สุดในโลก เออ
มา
ทำไมไม่ลง
ขุดดินเลย
มันมันติดอะไรอยู่ก็ไม่รู้โอเคมันไม่ drop อะไรเลยฮะคัปเปอร์มาดิคัปเปอร์ คัปเปอร์มาดิมาดิมาดิโคตรกล้าบอกเลยโอ้กระจอกกระจอก เก่งเก่งจริงมันไม่ drop เลยเลย จะได้นะโอเคมางั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆเลยนะที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะวันนี้ก็ทำไปหลายอย่างมากนะฮะทำโต๊ะทำปืนแล้วเนี่ยเอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับก คุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการซี พี ร้านผมนาธานและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Ultimate Survival หกนะครับ Parasite ครับอันนี้เป็น part ที่ ห้า แล้ว
ห่วงไว้พวกไก่
นะครับตอนนี้อากาศเย็นๆนะครับฝนตกนะครับผมเลือกที่จะอัดตอนนี้พอดีเลยนะครับเพราะว่านี่เลยฝนตกแล้วมันหมายความว่าเอ่อเราจะได้ลองน้ำจากเอ่อตรงที่กรองสักทีนะครับได้ไหมเอ่ย Rain Collector เอ่อมันได้บ้างไหมวะเนี่ย เอ๊ะทำไมมันเหมือนมันไม่ได้เลยวะ ตรงนี้มีฝนตกไหมเนี่ย จริงก็มีนะ เอ๊ะไม่เป็นไรฮะ ผมทำเหมืองเพิ่มแล้ว เดี๋ยวเราพาลงไปดูนะครับ ระหว่างที่พาลงไปอัปเดตนะครับ ก็เอ่อยังไงก็ประชาสัมพันธ์ซีซีรีส์นี้นะครับ แล้วก็ซีรีส์อื่นด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ Subnautica Below Zero นะครับกำลังจะมานะครับ ประมาณกลางเดือนหน้านะครับ ก็ตัวผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะปล่อยเกมเต็มนะครับ ผมขยายเอ่อบันไดไม่ใช่บันไดสิ บันไดลิงเออ เป็นสองฝั่งนะครับ ผมว่ามันดูดีกว่านะฮะ เออ มันไม่ได้แพงอะไรมากด้วย
ทำทางขึ้นชั่วคราวก่อน
แล้วก็ยิงยาวลงไปด้านล่างนี้นะครับ ผมเอ่อขุดลงไปถึง วาย หกสิบสอง นะครับ เพื่อหาเพชรนะครับ แล้วก็หา redstone นะครับ ซึ่งก็เจออยู่บ้างนะฮะ เออ ก็เจออยู่บ้าง ไม่ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้น ยังไงก็ฝากไปกดไลค์คลิปนี้กันให้ทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ ตลอดเลยว่ามันช่วยวิดีโอของเรานะครับออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้น ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าไลค์เยอะนะครับ part ต่อไปก็มาเร็ว นั่นแหละครับ <laughs> นะพูดจริงพูดจริงเอ่ออุณหภูมิค่อนไปทางเริ่มอุ่นแล้วนะครับ แสดงว่าใกล้เช้าหรือมันเช้าไปแล้ววะ แต่แค่ว่าเอ่อฝนมันตกนะฮะเออเวลาที่ฝนตกแบบนี้ข้างนอกออกไปน่าจะลำบากครับ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกเนี่ยมัน monster มัน spawn ได้ ไม่ได้ขุดอะไรมาเยอะเลยนะครับเอ่อจะเห็นว่าผมเน้นขุด redstone นะครับเจอสองอันนะครับยังทำอะไรไม่ได้มั้ง diamond แค่สองอันโกก็เจออยู่แล้วนะครับกับ iron นิดหน่อยนะครับเพราะลงไปลึกนะฮะเอ่อทองไม่ค่อยเจอหลักๆเจอ redstone นะครับดีเหมือนกันไม่เจอ lapis เลย จริงๆหา lapis ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ enchant สักทีหนึ่งผมไม่มั่นใจว่าภาคนี้เอ่อ lapis ใช้ในการ enchant หรือเปล่าอันนี้อันนี้อันนี้จำไม่ได้จริงผมทำปืนได้แล้วจริงๆนะครับซึ่งถ้าทำปืนเนี่ยแน่นอนว่าผมจะทำ เอ่อบาซูก้าว่ะ minigun ไหม เอ้ยโหดอยู่นะ minigun แต่มันใช้กระสุนเยอะว่ะ minigun ขอดูก่อนว่ากระสุนมันมีอะไรบ้างเอ่อมี basic ammo ครับ advanced ammo ผมว่านะปืนที่น่าจะ make sense ที่สุดคือเอ่อ assault rifle นะครับ เอ อาร์ มันมันมันโอเคสุดละจังหวะนี้นะครับ เอาสีแดงนี่แหละผมว่าเท่นะฮะปึ๊บเรียบร้อย Assemble อ้าวผมไม่เห็นได้เลยวะ อ๋ออ๋อมัน drop อย่างนี้เลยเว้ยโอเคฮะเรียบร้อยครับ
ที่เหลือแค่ล่อไก่ลงหลุมแค่นั้นนะผมมา
อ่าโอเค ปืนนี่ผมต้องกดตัวไหนวะโอเคดูเหมือนว่าภาคนี้มันจะยังไม่มีตัวประกอบปืนนะครับไม่เป็นไรผมว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเพราะเราใช้ เอ อาร์ เราไม่ได้ใช้แบบว่าตัวไรเฟิลนะครับถ้าไรเฟิล sniper มันค่อยจำเป็นต้องมี scope หน่อยนะครับไม่ต้องห่วงนะโอเคมาเดี๋ยวขุดกระสุนด้วยนะครับ เอ่อโอเคกระสุนกระสุนเรามีเอ่อ gunpowder เรายังไม่ได้ gunpowder เราเลยเอา redstone มานี่ไงเออใช่ใช่
มานี่นี่นี่ไก่ไก่ไก่
นะ
อย่าบอกว่าฆ่าทิ้งไปหมดแล้ว
เราจะต้องใช้เอ่อ flint นะครับ
สองตัวเองนั่นไง
เรียบร้อยได้ gunpowder มาเท่าไหร่ปึ๊บหกสิบสาม
เห็นซากนี่ก็รู้แล้ว ตูต้องการไข่เว้ยเพราะไอ้หมดครับของมันสามารถครับสิ่งอะไรก็ได้จะต้องใช้ไข่
โอ้ ไม่ได้ เยอะ ไม่เป็นไรนะโอเคเอ่อผมไม่แน่ใจมันใช้ Basic Ammo หรือใช้ Ammo อันไหนวะ มันมันไม่บอกไงภาคนี้มันภาคเก่าผมคิดว่า Rifle น่าจะไม่ได้ใช้ Advanced Ammo ครับมาลองก่อนก็ได้มันลองได้ครับ Gunpowder กับอันนี้เรียบร้อยมันทำ
ไก่
ได้แล้วนะครับ Assemble นะครับ ไหนดูซิโอ้ได้เยอะมากได้สามสิบสองอัน Reload อ่าโอเคครับได้ Basic Ammo มาแล้วโว้ยมาแล้วว่ะ โอเคครับปืนพี่มาแล้วไอ้น้องไอ้น้องปืนพี่มาแล้วโอเคผมทำกระสุนไว้สักสามสิบเซตแล้วกันนะครับแล้วก็เอ่อ assemble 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 โอเคสามเซตเลยดีกว่าเมื่อกี้โอเคฮะอันนี้เป็นกระสุนแบบว่าสำรองนะครับมาเดี๋ยวเราจะลงเหมืองไปกระทืบหน้าพวก
ไก่
monster กันนะเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าอยากหาแบบพวก monster เนี่ยลงไปข้างล่างครับบอกเลยมีเยอะ เว้ยตัวมันยังดำอยู่เลย
นี่ไงซากไก่ที่เราฆ่าไป
ไอตัวอะไรไม่รู้อะจังหวะนี้
ตอนนี้ผมต้องการแค่ฟลินต์
โอเคครับ เอ่อคิดว่าน่าจะของขึ้นเยอะนะผมต้องมาหาเพชรหาอะไรด้วยแหละนะครับอันนี้ไม่ไม่ใช่ทางไปทางไป
ผมก็จะคราฟลูกธนูได้แล้ว เพราะผมควรให้อาหารแกะ
นะครับมา
แล้วก็เชือดคอหอยแพนด้าเดี๋ยวจะไม่ไม่ไม่
ใกล้ๆมือนะจังหวะนี้
เราไม่ทำอย่างนั้น
แล้วเว้ยยังไม่เคยลองใช้เลยครับต้องมาลองดูโอ้แม่งโคตรมืดเลยคิดคิดยังไงวะเนี่ยตัดสินใจกลับลงมาเนี่ย
โอ้ย
อยากได้อยากได้อยากแบบลองใช้เอออยากลองของใหม่ดูเลยเออ
ปวดหลังด้วย
โอ้เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ว่าทำไมครับได้อ๋อ
เออ เก็บไปด้วยก็ได้นะ
ใช้เหล็กได้ด้วยเหรอ
เออเอาไปทำบันไดนะครับยังไงก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ผมก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะครับสำหรับ mod pack นี้
หนังแล้วก็เออ
โอเค แกะไปเลย
จากการคำนวณแล้วแทนที่ผมจะเอาเพชรพวกนั้นไปคราฟดาบ
เฮ้ยมันไม่ค่อยน่ากลัวแล้วว่ะ
ผมเอาไปคราฟตีศูนย์ดีกว่า damage แปด
ใช่ไหมใช่ไหมเออสบายแล้วเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่มันสว่างหมดแล้วด้วยครับเพราะว่าเรามาถึงแบบดวงจันทร์แล้วก็ถึงทาง
ทำไม ทำไมผมดึงเลือกเอาไปคราฟดาบ ลืมไปเลย mod นี้มัน craft trident ได้
Minecraft ใน Minecraft มันอะไรที่โคตรน่ากลัวเลย
เพชร อีกสองอัน
แบบมัน
ลงเหมือง
มันมืดอ่ะเออแล้วยิ่งแบบลง shader เนี่ยมันยังน่ากลัวอยู่นะ Creeper Creeper นี่ไม่ไม่ควรค่าแก่การที่ใช้ธนูครับกระจอก แล้วผมไม่อยากใช้ธนู อะไรจะได้อยู่ ปึ๊บต่อครับโอเค
ต้องลงไปที่ y ศูนย์
เรียบร้อย มาแต่ไม่ไงให้แบบเออมีตัวอะไรมาได้ยินผมแล้วมัน
ประมาณนี้ y ศูนย์
หน้า คือผมมองไม่เห็นเลยเว้ยนี่น้องบอกว่าพี่เอา shader ออกได้ไหมมันมองมันมืดมากคือ point ของการลงเหมืองก็คือนั่นแหละครับความสมจริงของความที่มันมืดมากที่เรามองไม่เห็นเลย ผมว่านั้น
เชื้อผมอยู่ใน y ศูนย์แล้ว
ไปน่าจะลำบาก ข้ามดาว
บางนี้ผมว่าผมจะขุดเอาเลสโตน
ไม่ได้ทำ waystone พาอยากทำ waystone เพราะว่าถ้าทำ waystone ผมจะใช้ของแบบว่าง่าย เอ่อสู้กับ trade นะครับก็มี Enderman ลงมาก็ได้ เอ่อ Emerald ก็ยังดีฮะแต่ว่า trade กับ Villager ได้นะครับ เอ่อ Villager รับ trade ไอ อะไรนะเอ่อ Rotten Flesh ถ้าจำไม่ผิด เอ่อเสียงดังขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ โอเคอันนั้นคือ Creeper ไหนลองดูซิ โอเคเสียงระเบิด โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โห หนึ่งช็อตโคตรแรงหก damage คือมันก็เบากว่าเอ่อธนูแหละ เบากว่าธนูแบบชาร์จเต็มอะแต่ว่า มันก็แรงอยู่ฮะ Gunpowder Gunpowder นึงก็ถือว่าแบบ refill กระสุนไปได้เยอะแล้วครับผมว่าผมพูดตรงๆเลยไอ้เสียงนั้นมันมาจากห้องไหน คือเดินแบบเดินไปทั่วแล้วนะ ผมยังแบบดูไม่ออกเลยว่า มันเป็นห้องไหนแน่ที่
คนครับพี่เอ็กทอง
เนี่ยห้องที่แบบ ออกมา โอเค แล้วก็ มันยังน่ากลัวอยู่เลยอะ ไปเลย Holy shit bro
ครับ pickaxe ทองเพื่อความไวในการขุด
เฮ้ยเหมืองนี้มันใหญ่เกินไปแล้วป่ะ
สักสองอันน่ะ แล้วก็ตรูดพอจะแรกก็ใช้ pickaxe เหล็ก ทุบไป
ปีรอนปีรอนปีรอน
ประมาณนั้นที่คำนวณเอาไว้อะนะ
เท่มาก ไป
แต่ประเด็นคือผม
กูไม่ไปแล้วบ้าเหรอ ใหญ่มาก โอ้ยเหมืองใหญ่โคตรๆเลยฮะ
โมแจงขอร้อง
นานๆทีเจอ
ผมอยากได้ pickaxe
มันสูงขึ้นไปอีกเว้ย
ทองแดง
คือมีกี่ชั้นเนี่ย อันนี้แบบไม่ใช่ว่าผมแบบอยู่ในแบบ Guinness World Record ว่าแบบเป็น เป็นเหมืองที่ใหญ่ที่สุดใน Minecraft อะไรเงี้ยมันอยู่ในเซฟ พี วี วัน เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
เออเดี๋ยว
ทางกลับแล้วโอเคครับ
คราฟมาแล้วไม่ใส่ละคราฟเพื่อ
เสียงดังกลับมาแล้วนะครับผมว่านะผมจะ
มา
ไปตามหาเสียง
เก็บดินกัน
นะครับเพราะว่ามันดังๆนะครับเนี่ยตอนที่เราขับขึ้นมาผมจะไปตามหาเสียงนั้นละเพราะว่ามันไม่น่าใช่ปราสาทที่แบบว่าตัวอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะอย่างน้อย เอ่อมันก็เกิดใกล้ๆบ้านเรา น่าจะแบบพวกตัวแบบว่าอะไรนะ adapt adapted หรืออะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นน่าจะได้ยิน ในที่สุดเราก็มีทองสามหก
ลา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 
ควรแบบว่าพูดตะกุกตะกักด้วยนะนะครับโอเคเรารู้ว่ามันมาจากเสียงอ่ะเรารู้ว่ามันมาจากตรงนู้นนะครับ คือถ้าอันนี้เป็นเหมืองใช่ป่ะแล้วเราลงแล้วเดินไปทางนี้ เสียงมันยิ่งดังแถวๆเนี้ยแถวๆประมาณกลางๆเนี้ยเราออกได้ฮะเพราะว่าเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับโอเคเอ่อ
ระหว่างรอผมขอไปกินน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ที่นะครับเอ่อนั่นอะไร
โอเค ไปกินน้ำก่อนบาย
เฮ้ยอันนั้นกระดูกนะเออตลก
เดี๋ยวมา เพราะว่าผมควรปิดคลิปนะในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนผม
มีทางไป
สวัสดีครับ
Moving.